พี่เคทำดีมากครับลูกนี้ พี่เคพบกับพี่ยานะครับบางฉลงแล้วก็พี่โชคนะครับรถแต่ง ยกมาลูกนี้หัวขี้ถุย โอ้โหลูกนี้โขกดีมากเลยครับผม โขกเท่าหนักตัวครับลูกนี้
เทอร์โบยันเทอร์โบยัน
อืม
พร้อมเลย
อันนี้ครับ โอ๊ต รถเคียนห้าง
สายแอคหรือว่าบนแอค เราประเทศ
อืมมาเจี๊ยบ
แพนกล้องไว้ข้างหลัง
นี่นะครับสาวๆ โอ้ เคไฟเสิร์ฟครับผม ไม่ข้ามครับ
ผมแข่งบาส
พลาดเองครับลูกนี้ พี่โชครถแต่งครับ พี่เคได้แต้ม เคเกี่ยวได้ครับลูกนี้ทำแต้มได้ไหมครับ ลูกดีครับผมลูกนี้
เอาพี่บอกให้มันเล่นตะกร้อไหมผมไปแข่งบาสเพิ่งกลับมาเลย
ทำดีครับลูกนี้
ตอนแรกผมนึกว่าแต่เมื่อวานเป็น วัน
พี่เคแตกครับลูกนี้ หวานเจี๊ยบ ขอท่าประจำตัวหน่อยครับ
ก็ต้องหักข้างในอยู่แล้วเพราะว่ามือไปอย่างไง
เปิดลูกแรกได้ดี ออกครับลูกนี้ พี่เคออก ฝั่งพี่ยาได้แต้ม
พี่โชคสวัสดี มุ้ย ผมนึกว่านึกว่าตาแก่พามาที่ไหน
แต้มสองสี่
น้องพี่นี่เอง
โยนลูกโป่งมาพี่เคลูกแรกดีเข้าหน้าเน็ต ฟาวด้วยครับลูกนี้
โอ้โห ผู้หญิงคนเมื่อวานน่ะน้องพี่โชคเอาดิเออดีไม่เปิดประตูเข้าห้องพี่โชคเฉยเลย เป็นน้องพี่โชคเหรอแบบไม่แบบ ไม่ใช่ไง น่าจะหลานมากกว่าถ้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 าเป็นน้องก็น่าจะมีอายุ น้องอายุยี่สิบเอ็ดไง
มาครับลูกนี้ แย่งกันเลยครับลูกนี้
โชค เจ๊ เท่าไหร่แล้วพี่
เปลี่ยนเสิร์ฟ แต้มสี่ต่อสาม
พี่เลย
โหพี่เคดูแต้มครับพลาดเองครับลูกนี้
เป็นพี่อ่ะแต่ว่าพี่
เสียดายมากครับพี่เคลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ
เออพี่อยากสักว่ะ พี่ สักให้ได้เปล่า สักให้ได้ไหม
จะเอาลูกอะไรกัน
ผีเสื้อ ผมเอาผีเสื้อ
เอาดิพี่ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
ผมเอาผีเสื้อ
ไอ้ขาวแกบอลเลี่ยมแกมเลี่ยมเก้าไหนขาว เสิร์ฟดี เมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟ
ไม่มีก็จะขอพี่นี่แหละ พี่มีไหม
แต้มห้าต่อสี่ครับแซงนะครับลูกนี้
ไลน์ ไอ ดีไลน์ค่ะพี่
โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้
ไลน์ ไอ ดีไลน์ไม่ใช่ไลน์ไลน์สาม
ลูกลูก แต่ก็ไอ้นี่มีแต่ลูกเสือครับ
ก็ว้าว
ลูกทำนะครับพี่ ลูกทำเองครับลูกทำ ยกโด่งมาลูกนี้ หัวแหลมๆอื้อหือ พี่เคฝ่ายเสิร์ฟ โด่งมาลูกนี้ได้ดี เกียบติดครับ ถึงกับขาอ่อนเลยครับลูกนี้ พี่โชครถแห่
เสียยากแท้
นี่ครับมือน้ำของพี่เคคือ ป่าน้อยครับริมคลอง ตำนานตะกร้อ แห่งสนามริมคลองครับผม เสิร์ฟมาเปิดได้สวย ยก โขกลูกนี้
คืนนี้แหละ
ติดมากเลย ยังไม่ตาย ลูกนี้ อ่าลูกนี้เสียพี่เคเลยครับลูกนี้ ทำดีมากครับลูกนี้ ยกโป้ให้เลยครับลูกนี้จับมือด้วยครับ แต้มห้าต่อหกครับ สูสีมากเลยครับลูกนี้ เสิร์ฟมา หยอดจิ๊บ
กูไม่มีเน็ตปล่อยดิ
ตรงนี้ทิศทางลมอะลูกนี้ยกมา หายครับลูกนี้ เต็มเน่ ฟาดลูกนี้โอ้โห สวยเจี๊ยบ มาเจี๊ยบครับพี่เคลูกนี้ พี่เคว่าเหนื่อยเว้ยว่างั้น เหนื่อยจริงหรือเปล่าครับ แต้มหกต่อหก
อย่าอย่า
ยกขึ้นมา ปาดน้อยๆ ลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่ายังอยู่ โคกเข้าหนักตัว หนักมากเลยครับลูกนี้
แต่อันนี้เราสั่ง
แต้มหกต่อหก โป่งมาลูกนี้พี่เครับได้ ลากเข้ามา ฟาดออกครับลูกนี้
เราตกเลย
ว้าวุ่นเลยทีนี้ แต้มเจ็ดต่อหกครับได้แต้ม โด่งมาลูกนี้ฟาดหรือเปล่าฟาดหรือเปล่าฟาดหรือเปล่า ไม่ฟาดครับ นี่ครับโค้ชครับมือน้ำครับ มือน้ำเงินล้านครับผม ป่าน้อยริมคลอง วึบมา ขึ้นมาหวานเจี๊ยบอืม
อีกเยอะ
นี่หวานเจี๊ยบเลย มาลูกนี้ฟาดหรือเปล่าครับฟาดหรือเปล่าครับฟาดหรือเปล่า อืม
กูอยากซี่โครงเหี้ยเจ็บ
ออกครับลูกนี้พี่เคได้แต้ม แต้มเท่าแล้วครับลูกนี้ เจ็ดต่อเจ็ด <laughs> เหลี่ยมนี้ครับหวานเจี๊ยบ โชคก็บ่เสิร์ฟไอ้
อย่า
คือบ่เสิร์ฟ
จะบอกว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟตัวเพิ่นลง
ซี่โครงทั้งนั้นเลยเหี้ยรออะไรอ่ะ
สวยมากครับลูกนี้ หืม ข้ามเขียวเป็นเสยเนาะ นี่
พี่ทำมาว่าอะไรก็ได้
โทษพี่โทษ
เฮ้ย น่ารักว่ะ
ปาโมดด้วยนะครับปาโมดได้อยู่นะ
ฟรี โอ้ย
ยกขึ้นมาฟาดหรือเปล่าปั๊บ อืมเสียครับตัวนี้โดนตัวครับผม พี่เคทำดีมากครับผม
สวยพี่สวย เอ้ยอ่านเยอะ
ไม่ข้ามครับตรงนี้
มันแน่นอยู่แล้วแปร
ฟาดหรือเปล่าฟาดแล้วลูกนี้อือเรียบร้อยครับ
เตะดีนะ ยอมไม่ขึ้นนักลูกเลยเว้ย
ขึ้นมา เฮ้ยทำดีมากครับ พี่โชครถแห่ สูสีฮูคีมาแล้วครับลูกนี้ โยกมาหลังมา ยกขึ้นมาลากตีหรือเปล่าลากตีหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดมากครับลูกนี้ พี่เคปอดแต่ง เจ็ดต่อเจ็ดครับ อืม หัวลูกนี้ครับเบอร์หนึ่งสนามนี้ครับผม บ้านเอื้อสุวรรณภูมิ หัวเบอร์หนึ่งแห่งสนามนี้ ฟาดหรือเปล่าปั๊บ ติดเขียวแล้วครับลูกนี้ ติดเกี่ยวครับไม่น่าเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับลูกนี้
เจ็บ
พี่เคครับนั่งเลยครับลูกนี้ แอดมินเอาน้ำ พิเศษมาให้เลยครับ
โอ้ยพี่มีไงท้าท้า
เกี่ยวได้เตรียมเนาะ ไอ้บ่ต้องนี่ไอ้ยงนี่สิ
นี่ครับ ฟาดหรือเปล่า
หายเลย
ลากเข้ามา
ไม่โดนพี่ไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวผมตั้งแล้วนะโปรไฟล์อ่ะ
ล็อกดีมาครับเจ็ดต่อเจ็ดยังไม่หาย โอ่งมาลูกนี้ ลากฟาดหรือเปล่าลูกนี้ อือหือไปแล้วครับลูกนี้ เยี่ยมมากเลยครับพี่เค
รอรออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้เตะดีเท่าอ่ะ สวยสวย
นะครับพี่ยานำตะกร้อแล้วครับ
เนี่ยดู เดี๋ยวเกี่ยวติดลูกยงต้องเนียงอย่างนี้นะทีเนี้ย
ว้ายโทษทีกูไม่ว่าจี้ว่ะ
ล็อกไอ้ล็อก
ติดเขียวพี่เคครับทำดีมากครับ
แก้ไลน์ไงบางคนเขาไม่เข้าไปแล้วมันก็
ใช่ ครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟแล้วครับผมพี่โชครถแต่งครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟบ้างครับลูกนี้ ดูพี่เคจะหลงหรือเปล่าครับผม อุ้ยเรียบร้อยครับลูกนี้ พลิกตะข่ายไปอย่างสวยงาม พี่เคร้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยครับผม เสียจังหวะเลยครับลูกนี้ สายอย่างสวยยกมาฟาด เออติดเนี่ยครับลูกนี้ นี่ครับเสิร์ฟสองแต้มครับเป็นแต้มเลยครับผมนี่ครับอีกเยอะครับ เตะห้าสิบครับคีโมอีกยี่สิบนอกนั้นดวงครับผม ก้าวต่อไปนะครับขึ้นนำแล้วครับ หยอดมาสายมา ยกขึ้นมาฟาดปักเข้าไปครับผมเรียบร้อย พี่เคว่า ขออีกหน่อยครับ แปดต่อเก้าครับลูกนี้ เสิร์ฟมา เปิดหัว ยกขึ้นมาหัวแหลมๆเรียบร้อยครับผม โดนแขนครับผม แอดมินครับนั่งกับป๋าอ้วนครับผมลูกนี้ คุมขมับนะครับ มวยแข็งไม่กล้าไม่มีใครกล้าเตะด้วยครับ ดูว่าจะลงหรือเปล่า ลูกนี้อืมลูกนี้รับได้ฟาดแล้วครับลูกนี้ หยอดงามๆ ป๋าน้อยว่าเยี่ยมมากครับเคว่างั้น มือน้ำเงินล้านของ ค่ายริมคลอง เอาไปโซกว่างั้นครับหัวโขกครับจำลิบเลยครับผมลูกนี้
โทษพี่โทษ
ป่าน้อยริมคลองในแต่ปาดครับผมลูกนี้ เก้าต่อแปด ปึ๊บ มาพี่เคลูกนี้ฟาดหรือเปล่า โอ้โห อย่างสุดครับ นี่ครับป่าน้อยครับ มือน้ำเงินล้านครับนี่ครับแอดมินไม่เอาอะไรครับยกอย่างเดียวครับ นี่สายมาไม่ได้กินป่ายาครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับหล่อขนาดนี้ ตะกร้อเลยขนาดนี้ครับเมียจะหล่อขนาดไหนครับผม เบอร์หนึ่งสนามกลางครับลูกนี้หัว เสือมาหยอดมาพี่เคฟาดหรือเปล่าลูกนี้ฟาดหรือเปล่าปักเข้าไปครับลูกนี้เรียบร้อย ยอดเยี่ยมมากครับพี่เค แปดต่อเก้าครับ มาครับโป่งมาโดดจำลิฟนี่ครับผม นี่ครับ เกี่ยวเอาครับเกี่ยวเอานะครับไม่ใช่ข้าวก็เกี่ยวได้ครับลูกนี้
เก้าแปด
เก้าต่อแปด หวานเจี๊ยบ
ลุงแล้วไหม
ออกอยู่ครับลูกนี้ แปดต่อเก้าครับ มาครับ เออโหแก้ดีมากผม โอ้โห สุดยอดมากครับลูกนี้ เก้าต่อแปดครับ ลูกนี้
เฮ้ย เฮ้ยจะ
รองเท้ามากครับฟาดอีกแล้วลูกพี่เค อือหือสวยงามมากครับ นี่ครับผมมือน้ำเงินล้านครับป่าน้อยริมคลอง ฟาดดีมากครับลูกนี้ นี่ครับ footwork ครับเหมือนนักมวยนะครับ ฟิตมากครับพี่เคครับ
อ่า อ่าเล็ง ไม่มีแตกอะพี่
ยกขึ้นมาตับ ลูกนี้ครับ ออกนิดนึงครับผม เอาครับสูสีแล้วครับ เก้าต่อเก้า ออกเยอะออกเยอะ พี่เคว่าเสียดายมากครับลูกนี้ ไม่น่าเอาขึ้นมาเลยครับลูกนี้ เก้าต่อเก้าเสียดายมากครับลูกนี้ไม่น่าเอาขึ้นมาเลยครับพี่เคว่า อ่าครับลูกนี้ครับแตกเองครับง่ายมากเลยครับลูกนี้ พี่เคเซงเป็ดเลยครับ โชว์ครับผมเสิร์ฟดีมากครับตั้งแต่เปลี่ยนมาเสิร์ฟ ศูนย์ต่อเก้าเสิร์ฟมา เคไม่ลงครับลูกนี้ฟาดอีกแล้วครับลูกนี้ปาเข้าไปครับ เสียครับผมเสียครับ ทำดีมากครับทำดีมาก
เกี่ยวให้ขึ้นนักลูกเลยเว้ย
นี่ครับผมแต่ก็ใจครับลูกนี้ ต่อสองหนึ่ง เก้าต่อศูนย์ครับ มายกขึ้นมาสวยมากอือหือลูกนี้ เบอร์หนึ่งครับสนามนี้ครับ เสียส้มเบอร์หนึ่งครับเรื่องตะกร้อครับน้องครับเสื้อแดงครับกินเหล้าเก่งมากเลยครับผม เสิร์ฟ หวานเจี๊ยบลูกนี้หัวขึ้นมาไฟอีกแล้วครับปักเข้าไป ไม่เสียครับลูกนี้ไม่เสียครับนั่นครับเยี่ยมมากเลยครับ ไม่
ไม่เสียนะก็ไม่เสียนะ
ลูกนี้พี่เคทำดีแล้วครับแต่ว่าพี่โชครถแต่งทำดีกว่าครับผม เข่าใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวผม set point ครั้งที่หนึ่งครับผม set point ครั้งที่หนึ่งครับเกมหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับเหลี่ยมนี้ครับ หวานเจี๊ยบครับผม